สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปไกด์ตบบอสนะครับซึ่งด่านที่เราจะมาดูไกด์กันวันนี้นะครับก็จะเป็นด่าน Aranea IW นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าด่าน Aranea IW เนี่ยเป็นด่านที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวบอสเนี่ยไม่มีความจุกจิกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับจะมีแค่ นิดหน่อยจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอ้ที่ว่านิดหน่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มดูกันที่รูปแรกเลยนะครับก็คือรายละเอียดของบอสก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดของบอสนะครับ บอสเนี่ยจะมีเลือดตัวละ95ล้านนะครับซึ่งถ้าเทียบกับบอสด่านที่ผ่านๆมาเนี่ยถือว่าน้อยกว่านะครับ ส่วนพวก การดัน turn การงัดรอย การเบรกแล้วก็การลบ turn เนี่ยเราสามารถทำได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะงัดรอยดัน turn ลบ turn อะไรเนี่ยจัดเต็มมาได้เลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ สำหรับรูปที่2นะครับก็จะเป็นเงื่อนไข กับเกรด FR ของบอสนะครับก่อนที่เราจะดูความสามารถ FR บอสเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเงื่อนไขเลือดก่อนนะครับสำหรับเงื่อนไขเลือดของบอสตัวนี้นะครับมีแค่ขีดเดียวคือตอน 79% นะครับแล้วก็เมื่อเราลดเลือดถึง 79% เมื่อไหร่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับบอสแค่เพิ่ม buff เพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตามรูปเลยนะครับสำหรับเกจของบอสเนี่ยเมื่อถึง 30% กับ 60% นะครับบอสจะมีออร่าแดงนะครับซึ่งออร่าแดงนั้นมีความสามารถ2อย่าง อย่างแรกนะครับลด brave damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าเมื่อมีออร่าแดงฝั่งเราจะโจมตีบอสเข้าแค่1เท่านั้นนะครับ แล้วก็ อันที่2นะครับลด HP damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราตีเลือดเข้า0แน่นอนครับ สำหรับตรง ลด brave damage เนี่ยเราอาจจะใช้การโจมตีลุงหรือว่า buff ลุงจากเซสเซอร์เนี่ยมาน่าจะแก้ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครที่ โจมตีเป็น brave damage 100 critical brave damage 100% นะครับ ส่วน เมื่อเกรดบอสเนี่ย 100%นะครับ อันนี้แน่นอนครับรู้เลยนะฮะบอสจะลด Brave Damage เรา 9,999% นะครับยังไงก็ตีไม่เข้าแน่นอน แล้วก็ลด HP Damage ที่ได้รับจากเราเนี่ย 9,999% นะครับ ก็เหมือนกับออร่าแดงดีๆนี่เองนะครับแต่ว่ามันจะแย่ตรงที่ถ้าบอสได้เปิด FR เราก็ต้องรอให้บอสได้ turn จนหมดก่อนนะครับเราถึงจะตีบอสเข้านะครับเพราะฉะนั้น ด่านนี้เนี่ยพยายามอย่าให้บอสได้เปิด FR โหมดจะดีที่สุดนะครับเล่นเร็วได้ก็เล่นเร็วเลยนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ ส่วนวิธีการแก้ FR โหมดของบอสนะครับก็ ให้เราเปิด FR โจมตีกายภาพระยะไกลนะครับพร้อมกับแปะ debuff 1ช่องนะครับก็จะสามารถยกเลิก FR ของบอสได้นะครับซึ่งผมก็ลืมใส่ไปในรูปนะครับมาคิดได้ตอนที่ทำรูปเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดู Core Ability แนะนำกับตัวละครที่แนะนำในการลงด่านนี้นะครับสำหรับตัวละครเนี่ยใช้ตัวไหนลงก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวที่แก้ mechanic ออร่าแดง ซึ่ง Core Ability เนี่ยมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแมวเหมียวแคสซิสจากภาค 7 นั่นเองนะครับ นี่นะครับสำหรับแมวเหมียวตัวนี้นะครับจะต้องเป็นคอทองนะครับเพราะว่าตัวคอทองของแมวเหมียวเนี่ย มีความสามารถในการเพิ่ม Critical Rate ให้ปาร์ตี้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อออร่าเต็มแล้วมีความสามารถของคออยู่เนี่ยยังไงก็แก้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นน้องไลออนนะครับ เดี๋ยวผมหาน้องไลออนสักแป๊บหนึ่งนะฮะ จำไม่ได้ว่าอยู่ช่วงไหน น่าจะนี่นะครับน้องไลออนนะครับสำหรับน้องไลออนเนี่ยก็เป็นคอทองเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว น้องไลออนเนี่ยจะให้ค่า Critical Rate Party เนี่ย 50% นะครับไม่ครบ 100% นะครับสำหรับน้องไลออนก็ เป็นตัวเลือกอันดับรองๆนะครับ ตัวที่3นะครับก็เป็นตัวละครจากภาค 7 เหมือนเดิมนะครับเป็นคุณพ่อบาเลตนะครับ สำหรับบาเลตเนี่ยก็คอทองเช่นกันนะครับถึงจะ ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยโจมตี Critical Brave Damage 100% นะครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นจากภาค 10-2 นะครับเพนนะฮะ เพน นี่นะครับ สำหรับเพนก็เป็นคอทองเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ โจมตี Critical Rate 100% นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลุงซัสนะครับลุงหัวฟูของเรา นี่นะครับลุงหัวฟูนะครับ สำหรับลุงหัวฟูเนี่ย จะเป็นรูปแบบแจก buff นะครับซึ่ง buff อันแรกเนี่ยจะเป็นเพิ่มค่า Attack นะครับแล้วก็ buff อันที่ 2 เป็นเพิ่มค่า Max Brave ส่วน buff เพิ่ม Critical Rate 100% เนี่ยจะอยู่ช่องสุดท้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะใช้ core ของลุงซัสเนี่ยก็ต้องคำนวณช่อง buff ดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Core Ability นะครับ สำหรับตัวละครแนะนำที่จะให้ลงทีมนะครับ1ตัวเอาไว้แก้ mechanic นะครับก็คือน้องซิดเน่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้องซิดเน่เนี่ยจะมีการโจมตีซ้ำเมื่อตัวละครอื่นออก action ไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวน้องซิดเน่เนี่ยมีความสามารถในการโจมตีติด Critical Brave Damage 100% นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้น้องซิดเน่เนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวที่2แน่นอนครับว่าต้องเป็นตัวเจ้าของอีเวนต์นะครับก็คือเจอาราเนียนั่นเองนะครับเจอาราเนียก็มีความสามารถในการโจมตี Critical Brave Damage 100% เช่นกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้กดอาราเนียนะครับก็ใช้ซิดเน่แทนนะครับส่วนถ้าเกิดใครไม่มีน้องซิดเน่เนี่ยก็หายืมเพื่อนน้องซิดเน่เอานะครับง่ายสุดๆเลยนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ตั้งตัวยืมเพื่อนเป็นน้องซิดเน่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครเป็นเพื่อนผมเนี่ย ก็ใช้เพื่อนผมไปก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัวยืมเพื่อน ที่เป็นซิดเน่เนี่ยก็สามารถ add ID ผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พิมพ์เลข ID ผมไว้ที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใคร add มาแล้วเนี่ยรบกวนช่วยบอกพิมพ์บอกชื่อในเกมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะรับเพื่อนเฉพาะคนที่รู้จักหรือว่าคนที่ เขาเรียกว่าไงนะมีปฏิสัมพันธ์กับผมนะครับ ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นพวกฝรั่งที่ไม่รู้จักผมก็จะไม่รับนะครับผมจะกันที่ไว้ให้เฉพาะ เพื่อนๆคนไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครแอดมาแล้วก็พิมพ์ชื่อในเกมบอกด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับด่านนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมฮะ หลังจากที่ฟังที่ผมพูดมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังมีตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอส Aranea IW ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ